อย่างนั้นเลย
อากวีช่วยเปรียบเทียบหน่อยว่าการ
นะ
นวดแบบสลายพังผืดกับการเจาะเอาเลือดออกแบบแพทย์แผนจีนต่างกันยังไงครับ
ฮะ
มีอุปมาอุปไมยบ้างไหมครับ
อ๋อ ถ้าเราเจาะเอาเลือดออกนะครับมันเหมาะโลหิตคั่ง บวมขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็เจาะออกก็ได้เลย อะไรเงี้ยนะครับ ถ้ามันเป็นกระแทกแล้วบวม นะฮะไม่ได้เกิดจากการอักเสบติดเชื้ออะไรอย่างนี้นะ อะไรเงี้ย ทีนี้ถ้าเป็นเรื้อรังอ่ะถ้าปวดเรื้อรัง ถ้าเราเจาะออกมันก็ได้ แต่ว่ามัน เดี๋ยวมันก็ปวดใหม่ มันก็เหมือนกับ ถนนสี่เลนอ่ะ แล้ว มันมีการก่อสร้าง ทั้งขาไปและขากลับนะฮะมีกองดินมา มีอุปกรณ์ก่อสร้าง ก็เสียไปข้างละเลน เหลืออยู่สองเลนสี่เลนเหลืออยู่สองเลนมีอุปกรณ์ก่อสร้าง เต็มเลย ข้างทาง ถ้าเราเจาะเนี่ย เราเจาะเราก็เหมือนกับเรา รถสี่คันที่ติดกันอยู่ออกใช่ไหมฮะ ติดกันอยู่ออก เพราะมันเหลืออยู่สองเลนใช่ไหม สี่คันมันวิ่งไม่ได้มันก็ต้องวิ่งช้าๆต่อกัน แต่ถ้าเราคลายพังผืดนะก็เหมือนเราเอากองดินกับกองวัสดุก่อสร้างออกเลยก็ได้สี่เลนกลับมาทีนี้รถสี่คันก็ไม่ต้องต่อกันเลยก็วิ่งใครวิ่งมันเลยอะไรเงี้ยขาไปก็วิ่ง
อืม
ไปเลยทั้งคู่ขากลับก็วิ่งกลับอะไรเงี้ย ก็ได้สี่เลนกลับคืนมาใหม่
อืม
เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเราเจาะ หรือจัดกระดูก มันก็เหมือนเรายกรถออกอะ เราก็ได้ถนนใช่ไหมอีกสองคันตามมาก็วิ่งสบาย แต่เดี๋ยวพอสี่คันมันมามันก็ติดอีกอะ อะไรอย่างเงี้ย
เพราะต้นเหตุจริงๆก็ยังมีอีกสองเลน
คลายคำผืนก็เหมือนกับคลายคำผืนมันก็เหมือนกับ กู้ผิวทางกลับคืนมาใหม่หมดกู้ช่องทางกลับคืนมาใหม่หมด
อืม
เพราะว่าผืนมันรัด
จัดการรถที่จอดขวางแผงลอย
ครับ
กองทรายกองขยะริมถนนอีกสองเลน
ผืนมันรัด ก็ได้สี่เลนกลับคืนใหม่ทีนี้วิ่งทีนึงก็วิ่งสี่เลนไม่ต้องวิ่ง สี่คันมาก็ไม่ติดเลยอะไรเงี้ยวิ่งใครวิ่งมัน เขี่ยขีดเส้นไง
อ๋อนอกจากกดเส้นแล้วยังมีจิกเส้น
คนโบราณเรียกขีดเส้น ขีดเส้น
เขี่ยเส้นอีกโอ้โห
เขี่ยเส้น
นิ้วต้องแข็งแรงมากโอ้ย
เขี่ย เดี๋ยวนี้ต้องแข็งแรงนะ
เจ็บ
เดี๋ยวต้องแข็งแรง
โอ้พอโดนจุดที่เจ็บแล้วมันเจ็บมากเลยอะ
นะเขี่ยนิดนึง เขี่ยมากนะอย่าไปงัดขึ้นมานะเส้นเลือดเส้นประสาทพัง ให้เขี่ยนิดๆให้มันแยกออกจากแนวของผืดครับ
อืมอืมโอ้ย โอ้โหนี่ขนาดเคลียร์เบาๆจิก
อย่าไปจิกด้วย จิกเดี๋ยวเส้นเลือด เส้นประสาทระบม เขี่ยใช้
โอ้ย
เขี่ยเอ็นเขี่ยเอ็น
โอ้โหนี่อะไรเนี่ยจุดนี้อ้าย
ฮะ เขี่ยเอ็นใช่ไหมคลิกเส้น
โอ้โห